ตายแล้วดูหัวนี่ นี่ นี่ สองตัว อู้ย เป็นแถวเป็นแนว โอ้โห ดูดิ นู่น สวัสดีครับ มาอีกแล้ว ฝนตกออกหากินอีกแล้ว ต้องคลุมร่มไว้หน่อย เดี๋ยวกล้องจะเปียก <laughs> ก็น้ำเอ่อท่วมสวนปาล์มแล้วทุกคน มาเที่ยววางอวนไว้แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปกู้เนาะ มีหรือเปล่า โดนหรือเปล่าก็ตามไปลุ้นด้วยกัน ลุยน้ำเล่นน้ำกู้อวนกันครับผม เฉ็ดเลย สวนปาล์มท่วมเฉ็ดเลยพี่โรด ปาล์มยังเล็กอยู่ด้วย <laughs> พี่โรดก็ว่าถ่ายให้เจ้าของสวนดูหน่อยด้วยใช่ไหมว่าน้ำท่วมสวนปาล์ม เอา มีอะไรจะบอกกับอาหรือเปล่า <laughs> น้ำท่วมสวนปาล์มเฉ็ดแล้ว มันท่วมแป๊บเดียวครับ ถ้าฝนไม่ตกอะวันหนึ่งมันก็ลด น้ำมันเอ่อท่วมมาแล้วก็กะมาวางอวนเพราะว่าปลาบ่ออะมันจะออก พากันออกกัน น้ำท่วมขอบบ่ออะ น่ะ อย่างดูบ่อตรงนู้นหน่อยนะ น้ำท่วมบ่อเฉ็ดแล้วเนี่ย ปลามันก็จะลงมาจากบ่อครับ ยอดปาล์มจะมิดแล้วตอนเนี้ยด้วย <laughs> ขนาดอวนเนี่ย ขนาดตาอวน 6 เซนครึ่งครับ อ่ะ
ครับ
มาแล้วเว้ย
ครับ ครับ
หัวอวนก็โดนเลยนะ ปลาตะกับ ปลาตะกับหลายๆ ที่เรียกปลาหมอตะกับหรือว่าปลากาเนาะ ปลาหมอช้างเหยียบ ปลาหมอโค ปลาอะไรนะ แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดก็เรียกไม่เหมือนกันครับ ปลาชนิดเดียวกัน แต่บ้านฉันได้เรียกว่าปลาหมอตะกับ หรือว่าปลาตะกับ ฝนตกมาก็ชุ่มฉ่ำพอได้ออกหากินกัน เอามา ตัวแรก เอาแล้วครับ วันนี้ <laughs> ถุงอวนเอามาใหญ่หน่อยเนาะ <laughs> ปลดไปก็สางไป แล้วก็เดี๋ยวไว้ทิ้งจังหวะแล้วก็มากู้ได้อีกครับ อวนแบบนี้เนี่ยเป็นอวนสำเร็จรูปตามร้านขายอวนทั่วไปมีนะ หัวละ 120 130 แล้วแต่พื้นที่ เอ็นเบอร์ 15 ขนาดตา 6.5 เซน แล้วมันก็จะยาวสักราว 20 เมตรต่อหัวครับ หัวละ 120 103 แล้วแต่ อุ้ย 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 ตรงนี้โดน ตรงนี้โดน ตะเพียน ตะเพียน อุ้ย นี่ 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 อี เหมือนตรงนี้จะมีอีกนี่พี่โรด เจ็บ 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 ตะกับ ตะกับ โอ้ย เอา เอา <coughs> เนี่ยดูไส้ตะเพียนอย่างนี้กับตะเพียนบ่อทั้งนั้นนะครับ มันหลุดออกมา หาถุงให้เจอครับ ปลดปลาตะเพียนนี่ เอาออกทางตาอวนไม่ไหว <laughs> ใครตะโกนเรียกอยู่ตรงนู้น กำลังมองอยู่ว่าใครนะ
อืม
<laughs>
ยัง
ปลาตะกับเนี่ยมันก็จะเหมือนปลาหมอไทยเนาะเหมือนปลาหมอนาเนี่ยแต่ตัวมันจะแบนๆฟ้า อวนใหม่ๆก็จะประดิษฐ์ประดอยหน่อยนะ
อืม
<laughs> ยังไม่สละใช่ไหม
อ่ะ
เอามาแล้ว ปรับไปต้องอ้วน <laughs> นี่ ตัวนี้ตะเพียน ตะเพียนตะเพียน โดนตรงนี้โดนอีกนี่ นี่ หัวนี่5 เซนครับนี่ ปลาซ่าตัวที่สวยเลยเนี่ยเห็นไหม โอ้ เชือกสั่นไปหน่อยนะ มีเพื่อนมาเยี่ยมครับ วางอยู่ตรงไหนไม่รู้น่ะวางยังไง ชุลึบ นี่ นี่นี่อีกนี่อีกนี่ นี่สองตัว ต้องฟาดขยะ พ่นก่อน ไม่มาฟังนี่ปลดไป อยู่หลังกล่องมา
ล้างกล่องไฟฟ้า
<laughs>
นี่ช่างตัวนี้
กูหวังยังอ่ะ
ยังดัก ลงไปดัก
ฝนตกทั้งวันโอ้
ทำงาน ทำงานจะเหลือ
แต่ฝนตกอ่ะ ชอบฟ้าแดดออก เพราะว่ามันชุ่มฉ่ำ
ยังมีตุงตวง
ขยะก็เยอะ
เฮ้ย ติดกับผักบุ้งพอดีเลยนะ
เก็บผักบุ้งไปเลยเลยเปล่า
<laughs>
พอเป็นถุงอยู่ตรงไหนไปหมด
เอาเลยกัน อ่อนดีเลยอ่ะ
ผักบุ้งแทงยอดอ่อนเลย ตาย คนหาปลาอยู่มาเก็บผักยังไงวะเนี่ย โบราณก็ถือนะเนี่ย หาปลาอย่าเก็บผัก
ผมก็ถือกลับบ้าน
สูตรพรานมิตรนะ อ่อนดีกันเนาะ
โอ้โห สุดยอดเลยเนี่ย
น้ำใหม่มานี่ ผักบุ้งอ่อน อ่อน อ่อน
อ่อนเลย ยังไม่ได้ 14 15
อ่อนไม่ได้ 14 15 อ่ะ ข้างหลังมันมีหญ้า ต้องเหยียบตีนให้ถึงดินหน่อย โดนเก็บผักบุ้ง น้ำแค่เอวไปเนี่ย ดู ดู ผักบุ้งนี่เรียกผักบุ้งนาเลยเนาะ
กำลังอ่อนๆ เลยครับ
ผักบุ้งถอดยอดครับ อย่างงี้ แหม่ อ่อน อ่อนระนาบเลย อ่อนเหมือนเท่าไหร่ สาว 14 15 เหรอ
สาว 14 15 ครับ
<laughs> นี่ ตะเพียน พอขยะมันติดเยอะ ปลาจะไม่ค่อยติดครับ ตีนอวนจะลอยเนี่ย ต้องมาสาง ต้องคอยมาสางอวน นี่ นี่ตวง นี่สองตัว ไม่ นี่สามตัว โอ้โห ตรงนี้ติดเยอะ <laughs> เนี่ยดูขยะไอ้ เฮ้ย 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 ตรงนี้ปลาอะไร โอ้ ปลาช่อน <laughs> โอ้โห แม่ ปลาช่อนมันไม่ได้ติดอวนอย่างนี้ง่ายๆ ครับเนี่ย <laughs> ติดอวนตายแข็งแล้วเนี่ย ปลาช่อนปกติมันจะไม่ติดอวนพลาสติกอย่างนี้ฮะ แต่ว่าบางตัวมันพันและเยอะๆ มันก็ไม่รอดครับ นี่ นี่ มาหันมาทางนี้ตะกล้องมือใหม่ หันตามคนมา <laughs> แหมช่อน ตำป่นได้มือเลยเนี่ยตำป่นใส่น้ำเยอะๆเนาะป่นปลาร้า
กล้อง
ตรงนี้มีดินนี่ง่านี่ง่านี่ง่า ปลาฉลาดครับหรือว่าปลาตองสองตัว ทำทอดมันเด็ดมาก อู้ตรงมันติดอีกได้ยินเสียง
อุ้ย
โอ้โหตรงนี้สองตัว นี่ ตะเพียนกับปลาซ่าแม่ แบ่งคนตัว ปลาอย่างเงี้ยวิธีการปลดอ่ะคือ ปลดออกจากครัวไปหางง่ายแต่ว่าถ้าตัวใหญ่เกินก็ จากหางไปหัวง่ายกว่าครับ ถ้าตัวเล็กๆปลดจากหัวไปหางง่ายเลย นี่อุ๊ย อุ๊ยเดี๋ยวปล่อยหาย <laughs> อุ๊ย อุ๊ยแหมทินดีจริง ไปเอา โอ้ยไหลดินหัวอ้วนนู่นเลย
เออ
นี่ นี่อู้ตรงนี้ตะเพียน ตะเพียนก็ฉลาดเนี่ย แหม ถุงอ้วนมาลูกเดียวขอเตียวก่อน ปั๊บให้ ปั๊บให้ หัวนี่เป็นไง อู้นี่ไง นี่ไง นี่ นี่ สองตัว อู้ยเป็นแถวเป็นแนว โอ้โหดู นู่น โอ้โห ติดแบบ แม่สงัดสเงย โอ้โห ตายแล้วดูหัวนี่ ตรงนี้สี่ตัวติดเป็นแถวเลย ไหนตรงนั้นยกทิ้งอะ โอ้โห โอ้โหดู <laughs> โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวดูยกพร้อมกันเลยนะ เนี่ย โอ้โห เป็นแถวเลย โอ้เยอะจริงเยอะจริง โอ้โหดูติดเป็นลาวติดเป็นแถวนี่ สารพัดปลา นี่ตะเพียน กระสูบตะกับ อีลาด <laughs> โอ้เยอะจริง
ติดเลยวะเนี่ย ท้องมันเนี่ยไอ้ท้องมันเรียม
ติดกัน นี่ สารพัดครับ
เชือกสั้นไป
สารพัดปลา เชือกสั่นไปหน่อย
เชือกสั้นไปหน่อย
แต่ว่ากะเอาทุกคนมาใหญ่แล้วนะวันเนี้ยวันนั้นพี่หลดเรามาลูกตีน
เชือกมันสั้นไปหน่อย คล้องคอยาก
กันกับวางของตัวเองมายังไม่ได้กูครับนี่มาอยู่นี่ ได้ผักบุ้งมาแล้ว เอ้ยพันมิตรว่าหาเฮ้ย
เย็ดหีว่าไปแล้วเนี่ย
ปล่อย
เฮ้ยไม่ปล่อย
อยู่ว่าติดอีกเว้ย อย่าอุทานเป็นคำหยาไปตาย
โทษครับขอโทษ
พันมิตรว่า มาหาปลาอย่าเก็บผัก มันจะไม่ ขโมย ไม่รู้แล้วได้ผักไปหอมนะไปดูอวนตัวเองอะไม่รู้ได้ไม่ได้อะ ต้องเปลี่ยนคำอุทานใหม่กัน ใช่อุทานคำนี้ใช่ไม่ได้นะ
ครับครับ
ดู น้ำตรงนี้เป็นร่องพอดี นี่ นี่โอ้ตัวนี้กด ไอสูบไอซาไม่ ไหลเลยดูเนี่ย หาตัว หาตัวหาชนิดไปมั่งเนี่ย เอาละเอากดซะก่อน เดี๋ยวมันจะตำ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ก็ จะบอกว่าเคล็ดลับหรือเปล่าก็ไม่ใช่เคล็ดลับอะหมายถึงว่าเวลาปลาติดแบบ หลายๆชนิดถี่ๆเนี่ยเวลาเลือกปลดให้เลือกปลดปลาที่ มีเงี่ยงตำแล้วจะปวดซะก่อนครับไม่งั้นเราไปปลดตัวอื่นได้ตัวนี้สะบัดเนี่ย โดนแขนโดนขาจะปวด เลือกปลาเงี่ยงแล้วก่อนเลย ยิ่งปลาดุกยิ่งสำคัญ
ไม่ถุง
กดเหลืองสวยๆนี่
หักเลยละเอ้ยถอกอะไรแล้วเนี่ย
หักเงี่ยงเลยเปล่า
หักดิ
นี่เดี๋ยวคีบมาด้วยโอ้ยเงี่ยงแข็ง
นู่นทางปาล์มอะ แตกกระทางปาล์ม
หักปลายมันซะก่อนให้มันถูก อุ้ยอุ้ย โอ้โห นี่ นี่ปลดยังไม่หมดนะเนี่ย ดู นี่สูบ นี่ ติดเป็นกันก่อนเลยนี่แม่ นี่โอ้โห
เอาปลาตรงนี้เอาไปขายอย่างนี้
แม่ นี่
เอาพวก
นี่
ปลา
โอ้
ขายอย่างเดียว
เต็มเต็ม เจอหัวนี่ทีเดียวปลดผักใหญ่ <laughs> ช่างเดชมาวางไว้ตอนฝนตกครับมาวางคนเดียว แล้วมาเจอพี่โหลดพอดีก็เลยมาส่งกู่มาเจอกันกับวางของตัวเองกัน ช่างเดชมาคนเดียวเลยปลดสั่งก็เพ้อได้เก็บอวนปลดบ่ายนะพี่โหลดเนาะ
ครับ
ติดขนาดนี้ หน้าฝนก็หาปลากันครับ ดินแรงนี่ก็ในซาเนี่ย
นะครับ
ดูครับ โอ้ นี่ แม่ ดู โอ้โห ราวๆสักน่าจะ 4-5 โลได้ แม่โคตรเด็ดครับกับการ วางอวนหาปลาเนี่ย